สำหรับคลิปนี้นะคะโฟกัสเรื่องงานและเรื่องเงินของชาวเมษในปี 2568 นะคะ เนื่องจากในแต่ละปีนะมันก็จะมีการขยับย้ายของดาวใหญ่นะซึ่งเมื่อโคจรย้ายก็เปลี่ยนแปลงไปกับเรื่องภพเรือนนะส่งผลกับเรื่องราวใดบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีเมษรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในปี 68 นะในช่วงเปิดศักราชใหม่นะคะมกราคมถึงเมษายนนะยังคงเป็นช่วงที่ดวงดาวใหญ่ยังคงอยู่ที่เดิมนะคะสำหรับดาวที่มีการโคจรผิดปกติก็คือดาวอังคารดาวประจำตัวของชาวเมษนั่นเองนะคะส่งผลในช่วงปีใหม่นะในช่วง 4 เดือนแรกนะก็ยังเป็นช่วงที่เรื่องตัวตนของชาวเมษนะคะมีลักษณะความผันผวนเปลี่ยนแปลงได้นะเรียกว่าจะเป็นช่วงที่แก้ไขปัญหามากนะคะหลายสิ่งก็เปลี่ยนแปลงรอบตัวเนื่องจากดาวประจำตัวของชาวเมษนะคะมันเป็นความหมายเรื่องมรณะด้วยนะก็คือการเปลี่ยนแปลงความผันผวนนะไม่ว่าจะมาจากเรื่องราวภายนอกนะคะหรือเรื่องของการตัดสินใจต่างๆของชาวเมษเองช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงลองผิดลองถูกนะคะช่วงกำลังคิดอ่านต่างๆนะซึ่งบางครั้งสถานการณ์รอบตัวยังคงไม่นิ่งนะคะอย่างไรก็ตามนะยังเป็นช่วงที่ดาวเสาร์นะคะโคจรเดินหน้าในภพเรือนลาภะนะเรียกว่าดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการงานของชาวเมษนะคะมีลักษณะโคจรดีนะกลับมาเป็นปกตินะจากเดิมที่โคจรถอยหลังในปี 67 หลายเดือนนะคะ เมื่อกลับมาโคจรเดินหน้าในช่วงธันวาคม 67 เป็นต้นไปนะคะก็ส่งผลกับความคืบหน้าทางการงานของชาวเมษนะเรียกว่าจะได้ประโยชน์ลาภผลบางประการจากการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวความคืบหน้านะคะดาวเสาร์เป็นตัวแทนเรื่องอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะเรื่องสวนไร่นาการเกษตรการลงทุนระยะยาวนะคะอะไรที่เป็นความเชี่ยวชาญมานานนะหรือสิ่งที่คลุกคลีมาในอดีตนะคะก็จะเป็นช่วงที่ก่อเกิดลาภผลนะจากเรื่องดังกล่าวนะไม่ว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะจากสินทรัพย์ที่ดินเรือกสวนไร่นาจังหวะทางการงานนะคะคืบหน้าขึ้นนะจากเรื่องราวที่รอคอยหรือว่ามีแหล่งหาผลประโยชน์ทางการงานเกิดขึ้น การงานนะคะเป็นดาวเสาร์นะมันเป็นทั้งความก้าวหน้าของชาวเมษในขณะเดียวกันมันเป็นความเครียดความเหน็ดเหนื่อยนะการที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะคะกับความเปลี่ยนแปลงแปรผันรอบตัวนะอย่างที่บอกดาวประจำตัวยังคงมีการโคจรผิดปกติในภพเรือนพันธุนะคะก็เป็นช่วงที่ต้องแบกรับนะทั้งเรื่องการฝ่าฟันทางการงานนะคะซึ่งฝ่าฟันแล้วพยายามแล้วก็จะส่งผลดีนะคะในขณะเดียวกันภารกิจในบ้านในครัวเรือนนะก็เป็นเรื่องที่ชาวเมษยังคงไปเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็น ส่งเสียเลี้ยงดูนะคะปัญหาความสัมพันธ์ในบ้านนะหรือว่าเป็นช่วงที่เรื่องราวทางที่อยู่อาศัยสินทรัพย์ก็เป็นช่วงผันผวนเปลี่ยนแปลงได้อยู่นะเรียกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดาวประจำตัวยังคงเดินไม่ปกตินะคะ สำหรับเรื่องเงินทองนะคะ ดาวพฤหัสในช่วง 4 เดือนแรกยังคงอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ส่งผลกับเงินทางไกลเงินต่างประเทศนะคะ การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ รวมทั้งงานประเภทออนไลน์ทางไกลนะ ยังคงส่งผลดีนะคะ และดาวมฤตยูก็ยังคงอยู่ในภพเรือนการเงินด้วยนะคะ และดาวศุกร์ก็จะมีแนวโน้มการโคจรผันผวนนะ ซึ่งดาวศุกร์ของชาวเมษเป็นดาวการเงินนะคะดังนั้นในช่วง 4 เดือนแรกของปีนะ หากจะลงทุนนะคะ หรือว่าเก็งกำไรอะไรที่มันใหญ่ๆเยอะๆ ต้องระมัดระวังให้มากนะ เนื่องจากชาวเมษนะคะ จะมีดาวที่ผันผวนประจำอยู่ในภพเรือนการเงินนะ บางครั้งจะได้เงินปุบปับฉับพลันในขณะเดียวกัน บางจังหวะที่ตัดสินใจเนี่ย มันก็มีเหตุให้เสียเงินด้วยความปุบปับฉับพลันได้เช่นเดียวกันนะ ก็เป็นช่วงใช้วิจารณญาณทางการเงินให้มากนะคะ สำหรับความเปลี่ยนแปลงนะคะ จะเกิดขึ้นกับทุกราศีในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเสาร์และราหูเขาก็โคจรยกย้ายพร้อมๆกันในเดือนพฤษภาคมปี 68 นะคะสำหรับชาวเมษนะคะ ดาวราหูจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนลาภะด้วยความเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ราหูเป็นดาวลาภผลนะ ดังนั้นเมื่อมีกำลังเสถียรแข็งแรงนะคะ ส่งผลดีกับชาวเมษนะในช่วงพฤษภาคมไปกินระยะเวลา 1 ปีครึ่งนะคะก่อเกิดช่องทางลาภผลขึ้นนะ ไม่ว่าจะหากินเนี่ยจะมีจังหวะหยิบจับทำกำไรสม่ำเสมอได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างประเทศนะคะ เรื่องของการพลิกแปลงดัดแปลงบางอย่างนะคะ การได้ช่องทางนะในเชิงหาผลกำไรจากเรื่องส่วนต่างนะคะ ในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ส่วนแบ่งกำไรนะ หรืออะไรที่เป็นเชิง ทำงานสวนทางสวนเวลาชาวบ้านอันนี้ก็จะส่งผลดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดาวราหูเป็นดาวธาตุลมขนาดใหญ่นะ เมื่อเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะ จังหวะลาภผลแบบเปลี่ยนแปลงฉับพลันก็มีได้นะ โดยเฉพาะดาวพฤหัสโคจรออกจากภพเรือนการเงินนะคะ ดังนั้นความผันผวนในเชิงบวกก็เกิดขึ้นได้กับเรื่องเงินนะ ก็คือการมีลาภใหญ่นะคะ การได้หยิบจับผลกำไรมากนะ หรือการทำงานในเชิงตามกระแสตามสมัยนิยมนะคะ บางทีมันสร้างผลกำไรพลิกผันให้กับธุรกิจของชาวเมษได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์นะคะ ก็โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะ เรือนของดาวพฤหัสนะ เรียกว่าไปอยู่ในเรือนของ ดาวพฤหัสส่งผลกับความหมายในเชิงเปลี่ยนแปลง และดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะคะ ดังนั้นมันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชาวเมษได้ไม่ว่าจะเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนแวดวงนะ หรือว่าการพบเจอช่องทางทางการหากินใหม่ๆเกิดขึ้นนะ เรียกว่ามันเป็นการขยับขยายซึ่งมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงของชาวเมษนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เข้าสู่ภพเรือนเพื่อนสังคมแวดวงนะ ด้วยกำลังที่เป็นประนะ บ่งบอกว่าชาวเมษนะคะ จะต้องเข้าสู่สังคมใหม่ๆนะ มีการปรับตัว มีการถ้อยทีถ้อยอาศัยเกื้อกูลกันมากขึ้นนะ ระหว่างเรากับคนในกลุ่มในทีมนะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงการทำงานในเชิงกลุ่มทีมก็อาจจะโดดเด่นนะในเชิงหาเงินหาทอง ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับการทำงานกับพี่น้องก็ได้ บางท่านก็จะมีเหตุ ปรับเปลี่ยนบทบาทหน้าที่นะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนนะหรืออะไรที่เป็นเชิงทางการงานเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะซึ่งโดยภาพรวมก็จะส่งผลให้ชาวเมษเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะแล้วไปได้ลาภผลนะคะหรือไปเจอช่องทางใหม่ๆซึ่งส่งผลดีในเชิงลาภผลการเงินนั่นเองนะคะ สำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะนะคะเรื่องการคบหาคนก็ระวังมากขึ้นเนื่องจากคำว่าวินาศนะคะไปสัมพันธ์กับเรื่องคนรอบตัวนะก็คือเบื้องหลังเบื้องลึกนะคะสิ่งที่เป็นความลับหรืออะไรที่ซ่อนเร้นดังนั้นการคบหาค่อนข้างสำคัญนะในปี68นะคะจะคบหาใครในเชิงความรักความสัมพันธ์นะหรือว่าการทำงานร่วมผู้ลงทุนนะต้องดูเบื้องลึกเบื้องหลังให้ดีนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเสียผลประโยชน์จากเรื่องการถูกหลอกลวงล่อลวงต่างๆได้ เป็นช่วงที่ดาวราหูนะคะมีกำลังค่อนข้างเสถียรนะคะก็คือการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สีเทานะคะอะไรที่ไม่ชัดเจนหรือเสี่ยงต่อเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะก็อันนี้มันส่งผลดีก็คือมันเป็นลาภผลนะแต่ก็ต้องระวังผลลัพธ์ของมันด้วยนะบางทีมันไปผิดกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสีเทาโดยไม่ตั้งใจนะคะดาวมฤตยูนะคะยังคงประจำอยู่ในภพเรือนการเงินของชาวเมษอีกหลายปีนะคะดังนั้นก็เป็นความผันผวนทางการเงินนะซึ่งเมื่อดาวราหูนะคะส่งผลในเชิงให้ลาภนะคะก็จะมีจังหวะได้ลาภปุบปับฉับพลันนะคะอาจจะเป็นช่วงที่มีลาภผลบ่อยนะบางทีก็เป็นลาภทางการงานการค้านะคะหยิบจับทำกำไรระยะสั้นบ่อยขึ้นมีโชคดีจากเรื่องการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะเป็นปีที่อาจจะมีเรียกว่ามากับดวงนะสำหรับชาวเมษนะคะอย่างไรก็ตามก็จะพลิกผันได้เช่นเดียวกันนะจังหวะได้เงินก้อนมาบางทีก็มีเหตุให้ใช้จ่ายหรือว่าเวลาใช้เงินหมุนเวียนค่อนข้างแรงนะคะดังนั้นก็เป็นปีที่ชาวเมษนะใช้วิจารณญาณมากๆนะคะสำหรับในช่วงพฤษภาคมไปแล้วนะคะก็มีความโดดเด่นของดวงดาวนะที่เปลี่ยนแปลงนะคะรวมทั้งดาวประจำตัวนะในช่วง4เดือนแรกที่บอกไว้นะคะว่าโคจรไม่ค่อยดีนะคะก็จะกลับมาโคจรเป็นปกติดีขึ้นนะดังนั้นก็ถือว่า ช่วงพฤษภาคมไปแล้วนะก็เป็นจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างของชาวเมษโดยเฉพาะโดดเด่นกับเรื่องโชคลาภโชคดีนะคะสำหรับชาวเมษนะคะดาวเสาร์เป็นดาวการงานนะคะแล้วก็เป็นดาวที่โคจรค่อนข้างนานนะไปย้ายภพเรือนทีก็จะอยู่2ปีครึ่งนะคะในปี68ก็โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะส่งผลภาพรวมใน2ปีครึ่งนะคะก็มักจะอยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงปรับตัวเยอะนะคะการงานแบบมาไวไปไวนะอะไรหยิบฉวยได้อย่างรวดเร็วก็เป็นลาภผลนะคะการเกาะติดกับสมัยใหม่กระแสต่างๆความทันสมัยความไฮเทคนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็ส่งผลดีกับเรื่องหน้าที่การงานการหาเงินนะโดยเฉพาะ ราศีเมษนะคะก็เป็นราศีเดียวกับดวงเมืองนะดังนั้นภาพรวมในปีหน้านะคะก็คือการออกหากินหาเงินไกลขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะอะไรที่เป็นเชิงแสงเงาภาพเคลื่อนไหวนะคะเรื่องราวที่เป็นเชิงพลิกแพลงดัดแปลงนะไม่ยึดติดอยู่กับอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะรวมทั้งอะไรที่เป็นเชิงปรับตัวแบบว่องไวนะก็ส่งผลดีกับชาวเมษนะคะ ก็ขอให้ปี 68 นะคะเป็นปีที่ชาวเมษนะมีโชคมีลาภนะคะมีโชคเฮงแบบคาดไม่ถึงนะโดยเฉพาะเรื่องฐานะการเงินที่สามารถพลิกผันได้นะคะมีความหวังกับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเชิงบวกนะเนื่องจากดาวราหูยังคงให้โชคกับชาวเมษไประยะเวลา1ปีครึ่งนะคะก็ขอให้มีจังหวะก้าวกระโดดในทุกๆท่านนะคะเปลี่ยนแปลงจากความไม่มีความขัดสนนะคะกลายเป็นความมั่งมีร่ำรวยกันทุกท่านในปี 2568 ที่จะถึงนี้นะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ